สวัสดีครับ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 โอ้ยมาหอดมองนี่เหรอ โอ้ยไปแล้วครับ
Bikes out, time to ride out. Hop on the bike and I wild out. I'm showing out like a tryout.
โอ้โห
Why do I ride? You gotta find out. Lights, camera, action. When I be riding, I just be happy.
โอ้ ย โอ้
Always outside, never relaxing.
ย
No up the wheel, I'm riding through traffic. Sit down,
โอ้ยโดนแซงเลย
stand up, fall off the bike and get back up. Nigga, stop bitching, man up. Hop on the bike and I act up.
โอ้โห
This ain't your average sport. We ain't playing on the court.
โอ้โห จอดทุกโค้งนะครับ ผม
We got this shit from the north. Yeah, we got this shit from the north.
โอ้โห
Hop on the bike and go ride. Only thing be on my mind.
เป็นไง
You can catch me outside. I ain't never finna hide.
เฮ้ย เหี้ย
You can't really better try. SC bikes, throne cycles, collective bikes got their own style. I've been riding for a long while.
เรียบร้อยครับ จุดจบ คือแบบ อัดทิ้งเนียนๆไปเลย ครับ
อยู่มาเลยสองคนบ่
ครับ
เชิญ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  เดี๋ยวต้นไม้ในเป็นพัง เที่ยเลย
ไปก่อนไปก่อน เขารวดคุณนะ
โอ้ นี่มันก็เป็นสัตว์
นี่คืออะไรที่เอามาเปลี่ยนนะครับผม เปลี่ยนใส่ของเดิมมาเลยครับผม โอเค เดี๋ยวถ่ายแค่นี้ก่อน เดี๋ยวตามพวกพี่ๆไปก่อนนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ ก็พี่นัท ลิสซิ่ง นี่แหละครับ จุดจบของจริง โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ที่ โรงพักสภ.โคกสว่างนะครับผมเพราะว่า จากที่เมื่อวานโดนนะครับผมตำรวจ มายกรถเรานะครับผม ตอนนี้คือรถพี่ซูเปอร์ซิ่งนะครับผมพี่อันนะครับ คือน้องแดงแป๊ดนะครับผมตอนนี้ก็ใส่ยางเดิมแล้วนะครับ คือเขาบอกว่าให้ เปลี่ยนสภาพเป็น ให้มันเดิมที่จะทำได้นะครับผมนี่ก็รถพี่นัทนะครับพี่นัท เลสซิ่งนะครับผม ได้ประมาณนี้ครับ ครับผม คือเราต้อง ทำตามที่ตำรวจบอกนะครับถ้าไม่ทำก็ไม่ได้รถนะครับผม นะครับ นี่ก็2คันนะครับผมที่น่าจะมีโอกาสได้กลับนะครับ แล้วก็เหลืออยู่2คันนะครับผมรถ จันฉายของพี่อันแล้วก็ รถ10ของน้องทีนนะครับผมก็ รอครับผม น่าจะเร็วนี้ครับผม ครับน้องจันฉายครับกับรถเสียทีนครับผม เห็นไหมครับ2คันคันนี้ไม่เกี่ยวนะครับเสียเงิน นี่ก็ นะครับที่ว่า3คันนะครับผม ก็นี่ครับเสียทีนครับหงอยเลยครับ <laughs> กำลังรอเอกสารนะครับผมเพื่อที่จะรับรถ ใช่ไหมครับ โอ้โห สุดจริง แล้วก็เปลี่ยนทบเป็นท่อเดิมแล้วครับผม ท่อเดิมทุกคันแล้วนะครับ2คันนี้นะผม เป็นรถพี่อันรถน้องทีนนะครับ โอ้โหดูครับลามโซ่ไว้หมดเลย ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะ มาถ่ายแบบ คร่าวๆให้ดูครับผมเพราะว่าผมว่าจะ ทำเป็นคลิปปิดจบเลยนะครับผมเพราะว่าคลิปมันยาวมากเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวก็ได้ออกแน่นอนครับผมแค่รอเอกสารนะครับเอกสาร เล็กๆน้อยๆนะครับผมเพราะว่า ถ้าเราไม่ จัดเลยแล้วเราก็ต้องจัดสภาพรถ ใส่ยางใหญ่นะครับ ใส่ยางใหญ่ด้วยให้มันแบบ พอแบบเหมือนรถเดิมให้ดีให้ได้ที่สุดนะครับผมก็ นะครับเพราะว่าพี่อั๋นแล้วก็พี่นัท น้องทีน้องโอมน้องฟุกก็ อยู่นะครับผมกำลัง ช่วยๆกันนะครับ เราต้องรอดนะผมเราต้องรอดครับ เราต้องกลับบ้านให้ได้ครับผมจริงๆเราต้องกลับจะกลับแต่เมื่อวานแล้วแม่งมีปัญหาไงเพราะดูเนี่ย คันนี้ก็น่าจะพากันแว้นนะผมเนี่ยคันนี้ด้วย ก็เลยแบบทำให้พวกผมมีปัญหา โอ้กำลังสนุกสนุกเลย นะครับ
กำลังว่าจะเก็บ
ตอนนี้กำลังยุ่งๆนะครับผมก็ไม่ค่อยจะถ่ายคลิปแบบไอ้นี่หน่อย กำลังตึงๆครับช่วงนี้โอเคทุกคนเดี๋ยวถ้าเป็นยังไงเดี๋ยวผมถ่ายคลิปอัปเดตอีกทีนะครับผมทุกคนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมเปิดบันห้างนะครับ ครับ พี่อันก็มาแล้วนะครับผม นะครับ
ก็มาทำรถทีเดี๋ยวไป พี่ไปเลยเดี๋ยวผมทำรถ
อันนี้ใส่ท่อเดิมครับใส่ท่อเอ้ยใส่ล้อเดิมล้อที่เราเคยใส่นะฮะ ตอนนี้ก็ <coughs> ว่างๆครับผม พาจิบเบาหน่อยนะครับผมนะ ปลอดแอลกอฮอล์นะครับ เป็นไงครับรถ มีโอกาสได้ออกไหมครับวันนี้
อ๋อแต่ใกล้จะเสร็จแล้วครับตอนนี้เหลือแค่เซ็น
เฮ้ยสวย อันนี้ก็พุกซิ่งนะครับผม
ครับ
นี่ครับสวัสดีครับ
ช่างครับช่างแม่ง
ช่างอะไร เฮ้ย
ช่างฟุก
ใช่ครับผม นี่คือต้อง
ดูนี่ดูจากมือก็รู้
นะดูมือผมครับ โอ้โหคือผม ล้างมือแล้วครับผม <laughs> เราเล่นนี่ก็ยางครับผมยาง จะมาเปลี่ยนกับรถ <coughs> เสียทีนนะครับเพราะว่า ตำรวจแค่ให้เปลี่ยนนะครับผม
อาการคล้ายๆแบบลงโทษนะครับแบบ
ใช่ครับ
เปลี่ยนเสร็จปุ๊บแต่เราก็ไม่ได้ยึดล้อเราไป
ใช่แล้วครับเปลี่ยน
ผมว่าอาการมันคล้ายๆเหนื่อยนะครับ
แล้วก็ ยังไง ใช่
ใช่
คนเปลี่ยนนี่จะเป็นบาลัมนะ <laughs> รู้จักว่าบาลัมไหม
โอ้
เป็นลมแบบประมาณนี้
เมื่อกูเอาอะไรเมื่อคืนกูเอาอะไรได้
นะครับผมก็
ทำไมต้องใส่โซ่ด้วย
พี่อันอยู่ข้างในนะครับพี่อัน
เวียน
กำลัง คุยกับตำรวจนะผมคือแบบวันนี้วุ่นวายนิดหน่อยนะครับโอ้มากเลยแหละไม่ใช่นิดหน่อยหรอก ก็
เพื่อครับพี่เพื่อครับ
ว่า
กลับไปนี่จะอาบน้ำไหมครับ
โอ้ใช่ครับ ใจก็อยากอาบเลยนะเฮ้ยเป็นไม่ได้ไปขออาบนู่นนะเฮ้ยแต่ไม่มีชุดว่ะ
ก็ เอาเงินมา 1,800ครับ
โหแบงค์พันนะครับไม่ใช่แบงค์ยี่นะ ตอนนี้คือตังเริ่มติดปีกแล้วครับตอนนี้ตังบินขึ้นฟ้านะครับ
ใจได้
หมดเยอะครับถ้าไม่มีปัญหานี่ก็น่าจะ มีเงินเหลือใช้กว่านี้ครับผม เนี่ยครับ ก็
ไม่เป็นไร
เอ๊ะ
เรียวๆ
ใช่ โอ้มันที่เราพูด ตอนนี้ก็นั่งชิวๆไปก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้กี่โมงวะ ตอนนี้บ่าย 2:45นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ คือ เริ่มจะเคลียร์นะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ ครับรถทีมก็ใส่ยางเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็รถพี่อันนะครับผมน้องแดงแปดนะครับ
ดูดิ
เปลี่ยนยางเรียบร้อย เพราะว่าใส่ยางเดิมถ่ายให้ตำรวจนะครับผมคือแบบ
ถ่ายรูปเก็บไว้
ใช่ครับ
ก็คือถ้ามีครั้งที่สองก็คือโดนยึดรถไปเลย
เพราะว่า ใช่แล้วครับ คือตำรวจก็ค่อนข้างใจดีนิดหน่อยนะครับผมรอบนี้
มัน
นิดหน่อยนะครับ
แต่ก็
แล้วแต่คนนะ
ใช่ครับแล้วแต่คนนะครับผม
บางคนก็คือต้องเอาไว้อย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ต้องแบบต้องหาผู้ปกครองหาเจ้าของรถมา
อืม
มันแล้วแต่เราคุยอะเนาะ
ใช่ครับพี่
ถ้าเราคุยได้คือมันก็ง่ายถ้าคุยไม่ได้ก็
ครับ ยากเลยอะ
เรียบร้อย
แต่น้องจันชัยยังอยู่นี่ใช่ไหมพี่
โดนยึดไปแล้ว พี่เอาออกมาไม่ได้ว่ะ
โอ้โห
โดนยึดไปแล้วอ่ะมีตำนานเลย
เฮ้ยไม่ได้พี่
พี่เศร้าใจ
ต้องกู้แล้วจังหวะเนี้ย
พี่พูดมาแล้วพี่จะร้องไห้ว่ะ
เฮ้ยทุกคนต้องเป็นกำลังใจให้พี่อั๋นด้วยครับผมนะตอนนี้
ก็คือแบบ ไม่ไหวแล้วอันนี้คือเป็นรถคันแรกของพี่ก็คือ
คือแบบ ใช่
ก็บอกว่าไม่มีเอกสารอะไรเอาไว้นี่เลยจอดไว้
ครับ ครับ
ก็คือ
หรือว่า
ทำไม
ยังไงครับพี่ต้องรอดูใช่ไหม
ใช่ ใช่เขาไม่ให้พี่กลับคืนนะ
โอ้
หยอกหยอกหยอก
เฮ้ยโอ้ผมก็ตกใจจริงนะเนี่ยนึกว่าโดนยึดจริงเนี่ย
ก็คือแบบว่ารถเราต้องไปเอา
อ่า
เล่มอยู่ที่ไฟแนนซ์ก็คือ
ใช่ครับ
แม่พี่อ่ะเอาเล่มไปเข้าไฟแนนซ์
ครับ
เข้าใจไหมคือเป็นรถเนี่ยเป็นของแม่พี่
ไม่เราไม่
อืม
ก็เดี๋ยวเราต้องไป
มันจะได้ยกขึ้นไหม
เอาเล่มพรุ่งนี้นะผมอยู่ที่ไฟแนนซ์แล้วก็
ใส่เลย
ครับพี่
เอาชื่อเจ้าของรถก็คือชื่อแม่พี่อ่ะถ่าย
ครับ
วางไง
สำเนาบัตรประชาชนมาแล้วก็เขียนเป็นสำเนาถูกต้องเอามายื่นให้ตำรวจนะครับว่า
อืม
เขา
เฮ้ยรถคันนี้ไม่ใช่รถขโมยมานะมันมีเอกสารอะไรครบนะ
ใช่ครับ
ยังไงเขียนไป
แค่นี้ก็ได้เอารถออกมา
อ๋อโอเคนะครับผม
นี่คือ
ไม่ใช่เจ้าของรถนะพี่
แล้วก็เอาล้อกับท่อไปเปลี่ยน
ไม่ได้คือแบบ ทดสอบกัน
แค่นี้
อือหือ
ประมาณนี้นี่คือแบบ
อะไรเงี้ย แม่อยากจะขาย
ขั้นตอนนะคร่าวๆนะที่พี่ฟังกับพี่ตำรวจมา
อ๋อ
เพราะว่า
โอเคครับพี่
เขาก็ไม่อยากจับหรอกแต่ว่ามีคนแจ้งเพราะว่าเราไปเที่ยวก็รู้อยู่ว่าเราก็เคารพแบบตามกฎหมายนะ
ครับผม
คือแบบว่าเราไม่ได้แบบไปก่อกวนถ้า ทางในชุมชนเนี่ย ผมพยายามจะไม่ขี่เร็วนะเพื่อนก็คือแบบว่ามันรบกวนเขานะเขาก็รำคาญแต่ว่าถ้าทางเลี่ยงเมืองคือถามว่าซัดไหมซัดเนาะ
ใช่ครับพี่ แต่คนเยอะๆเนี่ยต้องระวัง ครับ
มันเป็นทางยาวแล้วก็มันไม่มีบ้านคนด้วย
ใช่ไม่มีรถด้วยหรือว่ารถเยอะอะไรเงี้ย
มันก็ซัดเราก็ซัดปกติแล้ววัยรุ่นเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบเป็นทางเขาเรียกว่าอะไรอะทางในชุมชนอย่างเงี้ยโอ้พยายามขี่เบาๆกัน
ครับ ใช่พี่ ใช่ครับเราต้องเกรงใจคนแถวนี้ด้วยครับผม
ก็คือ
ครับ
มันน่าจะมีคนแจ้งนะพี่คิดว่าน่าจะมีคนแจ้ง
ใช่พี่ใช่ใช่
ก็คือมันมีแบบมีวัยรุ่นนะ 3-4 คันเนาะเขาขี่แบบว่าขี่แบบโอ้ขี่แบบ
เหมือนในสนามเนี่ย
จะพูดว่าไง
จอดออกอ่ะจอดออกอ่ะ
เออ
จอดออกแบบว่าท่อโคตรดังอ่ะ
ซัดเล่นกันเลย
ใช่
มันแบบโชว์สาวไง
เฮ้ย
สาวเยอะ
พี่บางโซ่
โชว์สาวเขาเลยแบบว่า
ลงกระบะแล้วพี่อ่ะ
นิดนึงนะผมก็เดี๋ยว
ใช่
ยังไงเขาเรียกว่าไงโชว์สาวปุ๊บโดนเลย
เรียบร้อยครับ
คนที่มันเบิดบางทีมันไม่โดนนะมันออกไปก่อน ตำรวจมา
แล้วคนที่โดนก็คือคนที่ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะครับ
เราไง เราจอดรถอยู่ อ๋อ
<laughs>
เฮ้ยโคตรสวย
ใช่ครับ
นี่เนี่ย มาจากไกลเห็นไหมโดนตำรวจจับเลย
ใช่ครับยุ่งยากอีกด้วยครับผม
ครับผม
สวยแล้วครับพี่นัท
พี่นัทยกล้อ
<laughs> ขับวนไปวนมาหลายรอบมากครับวันนี้โอ้โห
คือแบบว่าเสียเวลา
เสียโอมครับคนนี้
ไม่ทีแรกว่าจะกลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดปัญหา
ตอนแรกก็ว่าจะมาสัก3
ครับ
วัน
อืม
เอาไปนี่4 วันแล้วนี่จะ4 วันแล้ว
ใช่เงินจะหมดกระเป๋าแล้วตอนนี้กระเป๋าเริ่มบางแล้ว
ได้สาม โอ้ยไปแล้ว เมาตัวแล้วตอนนี้
นี่ไล่เบาก็ไล่เบา
<laughs> โอเคครับ
เดี๋ยวรถไม่แรงเดี๋ยวรถไม่แรง
เฮ้ยโอเคครับทุกคนเดี๋ยว ตอนนี้ก็เตรียมของเตรียมอะไรกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวจะไปลงบ้านพี่อันอีกทีนึงครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยว ไว้เจอกันนะครับผม อีกทีนึงครับผมเดี๋ยวผมขอปิดกล้องก่อนนะผมทุกคนบ๊ายบาย เฮ้ย